สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ เที่ยวเมืองพระชนกจักรี ในคลิปนี้นะคะ บัวบุษบงจะมารีวิวของฝากนะ ที่บัวบุษบงอุดหนุนมาจากแม่ค้า จากเมืองพระชนกจักรี หรือจากจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งบัวบุษบงได้ไปท่องเที่ยวหลายวันนะคะ ซึ่งในการออกเดินทางท่องเที่ยวแต่ละครั้งนะคะ นักท่องเที่ยวแต่ละคนก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายซึ่งใช้จ่ายในการเดินทางแต่ละทริปนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนี้นะคะ ก็จะมีส่วนในการไปสนับสนุนนะคะ ส่งเสริมแล้วก็พัฒนากระตุ้นนะคะ เศรษฐกิจของเราให้ค่อยๆก้าวขึ้น ให้ค่อยๆกระเตื้องขึ้นได้นะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวแต่ละท่านที่เดินทางแต่ละทริปก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ หลายอย่างยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเดินทางโดยซื้อทัวร์นะคะ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นก็จะเป็นค่าทัวร์นะคะ ในบางทัวร์เขาก็จะ include ก็คือรวมทุกอย่างอยู่ในค่าทัวร์นี้ทั้งหมดเป็นต้นว่าค่ารถแล้วก็ค่ารถท้องถิ่น ค่าเข้าชมสถานที่ค่าที่พักค่าอาหาร อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะรวมอยู่ในทัวร์ทั้งหมดเนาะ แล้วก็ถ้าเรานำรถส่วนตัวไปเองเนาะ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นก็จะมีเป็นต้นว่าค่าน้ำมันนะ ค่าที่พัก ค่าอาหาร แล้วก็ค่าเข้าชมสถานที่ต่างๆที่อาจจะมีเนาะ แล้วก็จะมีพวกค่าของฝากของที่ระลึกนะคะ อย่างนี้เป็นต้นเนาะ ซึ่งเงินที่เราใช้จ่ายลงไปในการเดินทางท่องเที่ยวแต่ละครั้งนี่นะคะ เมื่อเข้าไปอยู่ในระบบเศรษฐกิจแล้วนะคะ ถ้ามีการหมุนเวียนของเงินก้อนนี้หลายรอบเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เศรษฐกิจของเราฟื้นตัวเร็วขึ้นเท่านั้นนะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆนะคะ ได้ออกเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศกันนะคะ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งของการมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูระบบเศรษฐกิจของเราซึ่งซบเซามาหลายปีให้ค่อยๆกระเตื้องขึ้นค่ะ และในคลิปนี้นะคะ บัวบุษบงมีอะไรมาจากเมืองพระชนกจักรีบ้าง เดี๋ยวไปชมกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ สมออบแห้งนะคะทุกคน สมออบแห้ง เต็มกล่องนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยค่ะ เต็มกล่องนี้เลยนะ ก็บัวบุษบงก็ทานไปบ้างแล้วเนาะ เต็มกล่องนี้เลยนะคะ ราคาประมาณ จำราคาไม่ได้เนาะ ซึ่งสมออบแห้งนี้นะคะ ก็แก้อาการเมารถได้ดีเลยนะคะ เพราะว่า ในการเดินทางของบัวบุษบงเนาะก็อายุมากแล้วเนาะทุกคนเนาะก็จะมีเมารถบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะคะ พอได้สมออบแห้งมานะคะ เรากัดแล้วก็อมไว้ในปากสักครู่นะคะ มันจะทำให้เราชุ่มคอมากๆเลยค่ะทุกคนเนาะ นี่ก็เป็น ของชิ้นแรกนะคะที่บัวบุษบงอุดหนุนมาจากเมืองพระชนกจักรีค่ะ และนี่ก็เป็นสมอเช่นกันนะคะทุกท่าน เขาเรียกว่าสมอแช่อิ่มค่ะ ก็ มีสรรพคุณทางยาเช่นเดียวกันนะคะ แต่สมอแช่อิ่มนี้ก็จะออกรสชาติหวานๆหน่อยเนาะ สมอ อบแห้งเมื่อสักครู่นี้ก็จะออกเค็มๆนิดหนึ่งนะคะ สองอย่างนี้นะคะ สมออบแห้งกับสมอแช่อิ่มนี้นะคะ บัวบุษบงซื้อมาในราคา 90 บาทค่ะ จำไม่ได้ว่าอันไหนราคาเท่าไหร่นะคะ ซึ่งสองอย่างนี้บัวบุษบงซื้อมาจาก บนเขาสแกกรังค่ะทุกคน และนี่ก็คือ มะม่วงแผ่นค่ะ มะม่วงแผ่นจากเมืองพระชนกจักรีนะคะ เต็มกล่องนี้เลยนะคะทุกคน ราคา 35 บาทค่ะทุกคน รสชาติอร่อยมากเลยนะคะ มีเปรี้ยวนิดๆ หวานหน่อยๆ แล้วก็เค็มนิดๆนะคะ ปนเปกันแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ มะม่วงแผ่นกล่องนี้นะคะ บัวบุษบงซื้อมาจาก จุดที่ขายของอยู่ด้านหน้า วัดถ้ำเขาวง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีค่ะ เป็นชาวบ้านในละแวกนั้นนะคะทำมาจำหน่ายนะคะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน และขวดนี้นะคะ ดูไปคล้ายๆน้ำผึ้งนะคะ แต่ไม่ใช่น้ำผึ้งนะคะ พิเศษกว่านั้นก็คือคนขายบอกว่าเป็นไซรัป ที่ทำจากกล้วยค่ะทุกคน บัวบุษบงก็ลองเปิดดูนะคะ หอมค่ะ หอมหอมกลิ่นกล้วยเลยนะคะทุกคนเนาะ ก็เลยลองซื้อมาคนขายบอกว่า ใช้แทนน้ำตาลนะคะ เวลาที่เราจะชงกาแฟ นะ หรือชงเครื่องดื่มต่างๆนะคะ จะให้ความหอมหวาน อร่อยเป็นธรรมชาติค่ะ ก็เลยลองซื้อมาขวดก็ไม่ใหญ่มากนะ ขวดนี้ก็ ราคา 40 บาทค่ะ ซึ่งบัวบุษบงก็ อุดหนุน ชาวบ้านซึ่ง มาจำหน่ายสินค้าที่ บริเวณจุดจำหน่ายสินค้าของวัดถ้ำเขาวงค่ะ เวลาเปิดขวดออกมานี่กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะทุกคน ใช้แทนน้ำผึ้ง แล้วก็แทนน้ำตาลได้ค่ะ และนี่ก็คือ ข้าวเกรียบโบราณค่ะทุกคน ซึ่งบัวบุษบงไม่ได้ทานนานมากแล้วนะคะ อันนี้จำจุดที่ซื้อไม่ได้นะคะ แต่เป็นปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งของเมืองพระชนกจักรีล่ะค่ะ ซึ่ง ข้าวเกรียบนะคะถุงนี้เนาะเนี่ยค่ะ บรรจุ ในถุงนี้นะคะ ราคา 40 บาทค่ะทุกคน แล้วก็คนขายบอกว่าคนที่ทำนะคะ อายุเกือบ 90 ปีแล้วค่ะ ก็ปิ้งมาขายทุกวันนะคะ แล้วก็เป็นของที่ใหม่สดทุกวันนะคะ ซึ่งบัวบุษบงทานแล้วก็อร่อยดีค่ะทุกคน ข้าวเกรียบถุงนี้ราคา 40 บาทค่ะ วันนี้นะคะ บัวบุษบงก็ยังได้ซื้อพวกของทานนะคะ ซึ่งก็ได้ทานหมดไปแล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ทอดมันปลากราย ทอดมันปลาแรดนะ แล้วก็ ทอดกุ้งทอดนะคะ กุ้งชุบแป้งทอดเนาะ แล้วก็จะมีกลอยคลุกงานะคะ ซึ่ง ไม่ค่อยจะเห็นนะคะ เห็นที่จังหวัดอุทัยธานีเนี่ยแหละค่ะเนาะ แล้วก็จะมีพวกของทานเล่นอย่างเช่นพวกสังขยาอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ซึ่งก็ที่อุทัยธานีก็จะเป็นจังหวัดหนึ่งเนาะที่ขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารปลาเนาะ มีข้าวเกรียบปลาด้วยนะคะที่ซื้อทานก็อร่อยดีอร่อยทุกอย่างเลยค่ะก็ทานหมดไปแล้วนะคะ รวมๆแล้วเนาะก็ ค่าใช้จ่ายในการซื้อของทานนะคะ ก็ไม่ถึง300บาทนะคะประมาณ200กว่าบาทเองค่ะ เพราะว่าการออกไปท่องเที่ยวครั้งนี้เนาะบัวบุษบงซื้อทัวร์ไปนะคะ อาหารทุกมื้อก็ทางทัวร์ก็รับผิดชอบหมดนะคะก็เราจ่ายค่าทัวร์ไปแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะคะทุกท่าน ท่านใดที่พอจะมีกำลังเนาะมีเวลามีโอกาสเนาะก็ ให้ออกไปท่องเที่ยวกันนะคะซึ่งการออกไปท่องเที่ยว ภายในประเทศของเรานี้นะคะ นอกจากจะได้ไปผ่อนคลายอิริยาบถซึ่งเราเคร่งเครียดมาตลอดแล้วเนาะ ก็ยังได้เป็นการไปสนับสนุน ชุมชนนะสนับสนุนพ่อค้าแม่ค้าในท้องถิ่นนะคะให้เขาสามารถที่จะ ขายของได้นั่นเองค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะหากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะให้กำลังใจบัวบุษบงด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของบัวบุษบงค่ะ แล้วก็ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะบัวบุษบงจะพาท่านไปที่ไหนก็ติดตามกันได้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ